ที่ใส่ยางอะไหล่จะอยู่ด้านล่างนะฮะตรงตำแหน่งเดิมครับ ก็ตู้รุ่นนี้ก็เป็นตู้รุ่น 202 จุดเด่นเลยคือเปิดด้านหลังได้นะฮะ ประตูก็ สามารถล็อกใส่กุญแจนะครับ อันนี้เราจะเปิดด้านซ้ายก่อนเราต้องสังเกตว่าเขาขบด้านซ้ายนะฮะด้านซ้ายทับไว้ถ้าเปิดด้านซ้ายมาก็จะเจอ ครับภายในตู้ก็จะมีที่ผูกเชือกให้6จุดนะครับมี1 2 2นะฮะแล้วก็3 4 5 6 จุด นอกจากนี้ก็ยังสามารถที่จะผูกที่ตัวตะแกรงได้นะครับภายในเนี่ยเรามีให้เลือก2รุ่นก็คือมีตะแกรงให้ หรือเป็นไม้อัดนะครับก็แล้วแต่ลูกค้าใช้งาน ครับ ถ้าเป็นไม้อัดก็จะมีข้อดีคือเราก็สามารถที่จะทำเป็นตู้ ดัดแปลงนะฮะทำเป็นตู้คุมความเย็นได้นะครับก็คือเราจะ มีใส่ไม้อัดให้3ด้านนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูอีกด้านขวามือนะครับ ถ้าเราเปิดออกมา ด้านที่เราจะแถมให้คือจะมีข้างในนะครับก็จะเป็นด้านขวาด้านซ้ายแล้วก็ด้านหลัง แต่ถ้าเราจะดัดแปลงให้เป็นตู้ที่สามารถที่คุมความเย็นได้สักชั่วโมงหนึ่งหรือ2ชั่วโมงเนี่ย ก็แนะนำให้ลูกค้าอาจจะเปลี่ยนเป็นลักษณะ เป็นไม้อัด เราทำให้3ด้านนะฮะก็จะต้องเพิ่มด้านใน นะครับ ตีให้เต็มเลย1ด้านแล้วก็เพิ่มหลังคาอีก1ด้านเป็น2ด้านนะฮะเพราะฉะนั้นในตู้เนี่ยพอเปิดมาก็จะเป็นตู้ที่ มีไม้อัดอยู่ด้านในนะฮะซึ่งจริงๆก็สามารถที่จะคุมอุณหภูมิได้ ระยะทางไม่ไกลนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นประตูทางด้านซ้ายนะฮะ เป็นตู้รุ่นเปิดข้างครับ ตู้เปิดข้างเนี่ยเราใส่กับรถยนต์อยู่2รุ่นนะฮะมี2ยี่ห้อโทษครับก็จะมีมิตซูกับนิสสัน นะฮะแล้วแต่ลูกค้าจะเลือก ครับ ฟอร์ดเองหรือว่าจะเป็นตัวเชฟโรเลตจริงๆเราก็ทำได้นะฮะเพราะว่าอันนี้ทางบริษัทเราเนี่ยเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่ ฟอร์ดด้วยเชฟโรเลตด้วยนะครับ นะครับ สนใจติดต่อได้โดยตรงเลยนะครับ 086 306 7606 บริการทั่วประเทศครับ ขอบคุณครับ